これも持ってかない。
うん。 <laughs> いい、いいよ。
今日これも持ってくる。
いいよ。おばあちゃんは？
バイバイ。
いってらっしゃい。
旅行に行ってくるね。
気をつけてね、転ばないようにね。あら、そんな重いの持って。
扇風機は熱いよ。うん。
あ
อารมณ์ดีร้องเพลงเข้าห้องน้ำก็ร้องเพลง ไปไปไป
あ、ママ、
ครับ
メモリの書お願いね。
はい。いってらっしゃい。え、調子ないか。
あ、
こっち。
一口。
大好きよ。
ねえ、バイオマヘ。
I love you. I love you. 楽しみね。อาหารเช้าของแม่บักเรียวนะคะ ก็จะกินนี่ ข้าวโอ๊ต ผสมเต้าหู้ก้อน แล้วก็ใส่ด้วยเม็ดแอลมอนด์ น้ำนี่คือน้ำเต้าหู้นะทุกท่าน น้ำนมถั่วเหลือง กินแบบนี้ทุกเช้าค่ะ มันก็จะแบบมีโปรตีนสูง เพราะว่าข้าวโอ๊ตมีโปรตีนสูง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มี มีโปรตีน แล้วก็มีกากใยจากข้าวโอ๊ต คนท้องไม่ดี <laughs> อากาศร้อนมาก ร้อนแบบสุดๆเลย ร้อน เราเรียนเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปอำเภอนะ วันนี้พ่อมาร์คให้แม่เรียวไปอำเภอเอง จะไปรับ เขาเรียกว่า My Number Card ไปรับง่ายๆ <laughs> ง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดู เพราะว่าเราก็ไม่รู้ภาษานะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะส่วนมากแล้วอะถ้าเขารู้ว่าเราเป็นแบบไกโกกุจินไปคนต่างชาติอะเขาก็จะ support ดีมาก คือพยายามที่จะอธิบายให้เราเข้าใจอะ อ่ะสุยร้อนมาก แดดแบบว่าจัดจ้านมาก ร้อนมาก ร้อนแสบตาต้องเอาแว่นมาใส่อ่ะ เดินแป๊บเดียวแสบไปทั้งตัวแล้วเนี่ย แม่เดียวทำไอ้ ทำไอ้นี่ไปร่วงที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ปลอกแขนเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ ซื้อของยูนิโคมันมันเย็นดีแล้วมันหนาดีด้วย เดี๋ยวไปซื้ออันใหม่ ตรงนู้นนะคะ เขาเรียกว่า อำเภอยามาโตะ เนี่ยนะคือเขาอยู่ญี่ปุ่นอ่ะมัน สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆคือความใส่ใจในทุกคนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนหรือว่าอะไรเงี้ย ไอ้บล็อกเหลืองๆเนี่ยคุณไปไหนคุณก็จะเห็นน่ะเพราะว่ามันสำหรับคนตาบอดใช่ไหม เขาก็จะรู้ว่ามันเป็นเส้นทางเดินใช่ไหม แล้วก็ทางลาดอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบ ใช้รถเข็นหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะมีให้เห็นตลอด ด้วยความใส่ใจของเขาอะเนาะ เอ๊ะวันนี้เขามีอะไรกัน วันนี้เขามีอะไรกันไม่รู้ เหมือนเป็นผักอันนี้คือการประกวดผัก การประกวดผักของเมืองยามาโตะปีที่เจ็ด การจัดการแข่งขันผักในครั้งนี้นะคะเป็นการจัดการแข่งขันผักของเกษตรกรชาวเมืองยามาโตะค่ะจัดขึ้นโดยอำเภอยามาโตะนะคะแล้วก็จะมีการจัดการแข่งขันผักแบบนี้นะคะทั่วประเทศในญี่ปุ่นค่ะโดยวัตถุประสงค์ของการแข่งขันผักนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองข้อใหญ่ๆค่ะนั่นก็คือข้อแรกนะคะเพื่อปรับปรุงเทคนิคการเพาะปลูกนะคะให้ผักมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้วก็สามารถแบ่งปันเทคนิคนี้นะคะให้กับเกษตรกรรายอื่นๆด้วยค่ะอย่างที่สองนะคะก็คือดึงดูดผู้บริโภคนะคะผักที่อร่อยนะคะแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารนะคะจะได้รับการรับรองค่ะการแข่งขันนะคะเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะในการประเมินเทคนิคการเพาะปลูกของตนเองค่ะแล้วก็สามารถค้นหานะคะวิธีการปรับปรุงนะคะคุณภาพของผักค่ะโดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะโดยการแบ่งปันวิธีการปลูกวิธีการเตรียมดินแล้วก็วิธีการทำปุ๋ยหมักค่ะให้กับเกษตรกรรายอื่นที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะโดยการปรับปรุงเทคนิคนะคะในการปลูกผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการจะทำให้สามารถผลิตผักที่มีความอร่อยแล้วก็ผู้บริโภคก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะผักที่ยอดเยี่ยมที่ได้รับการคัดเลือกในการประกวดนะคะก็จะได้รับการประเมินความอร่อยและก็คุณค่าทางโภชนาการค่ะจึงทำให้ผักเหล่านี้นะคะได้รับความนิยมจากผู้บริโภคค่ะเพราะว่า คนญี่ปุ่นนะคะ มักจะชอบอะไรที่มีการการันตีค่ะ และเมื่อผักมีความอร่อยนะคะ ก็จะมีผู้บริโภคผักมากขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นข้อดีนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การประกวดผักยังเป็นการส่งเสริมผักพิเศษประจำท้องถิ่น สามารถนำไปสู่การฟื้นฟูท้องถิ่นได้ด้วยค่ะ พอ Maebakryo ได้ศึกษาวัตถุประสงค์ของการประกวดผักนะคะ Maebakryo ก็เลยร้องอ๋อเลยค่ะ ว่าทำไมนะคะ ผักของญี่ปุ่นมันถึงมีความอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ ผักแต่ละอย่างนะคะ เอาไปต้มก็หวานแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ Maebakryo นะคะ รู้สึกว่ายกย่องคนญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือการไม่หวง การมีน้ำใจค่ะ เมื่อเขามีเทคนิคดีๆในการปลูกผักให้อร่อย เขาก็แชร์ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆทราบด้วย ทำให้ผักทั่วญี่ปุ่นนะคะ มีความอร่อยเหมือนๆกันค่ะ ทำให้ประเทศของเขาพัฒนานะคะ แล้วก็ไม่มีความเหลื่อมล้ำค่ะ เพราะว่าพอเรามีของดีนะคะ เราก็บอกต่อๆกันไปค่ะ ไม่หวงไม่เก็บไว้คนเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ ที่ทำให้บักเลียวนะคะ ชื่นชมคนญี่ปุ่นค่ะ พีม่า กระเจี๊ยบ โอคุระ โอคุระหรือว่ากระเจี๊ยบ แม่บักเลียวก็กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนะ พอมาเขาบอกไม่ใช่กระเจี๊ยบ มีถั่ว มีโทมาโต้ ไม่รู้ว่าเขาให้คะแนนกันยังไง คือแค่เราเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เดินมาถามว่ามาทำอะไรคะ พอเขาเห็นซองที่ Maebakryo ได้รับนะคะ เขาก็รู้เลยว่าเราจะมารับ My Number เขาก็ถามเราว่ามีไปรษณียบัตรไหมคะ เพราะว่าเขาจะมีใบไปรษณียบัตร มีไปรษณียบัตร เขาจะมีไปรษณียบัตรไปที่บ้านว่าเออให้มารับ เขาถามว่ามีมาไหมอ่ะมีมา งั้นเขาก็พาเดิน พอเราบอกว่ามีเขาก็พาเรามากดบัตรคิว แล้วบอกให้เรานั่งรอ คือบริการดีมากๆ คือแบบแค่เดินเข้ามา เขาก็รู้เลยว่าเรามาทำอะไร เพราะว่าเขาเห็นซองสีเขียวๆนี้นะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอน เหลืออีกหนึ่งขั้นตอน เจ้าหน้าที่ให้บริการดีมาก อธิบายทุกอย่าง พยายามให้เราเข้าใจเนาะ เพราะเขารู้ว่าเราเป็นไกโคกุจิน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้บัตรใหม่มาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าก็รอนานนะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะ อยู่ญี่ปุ่นจะทำอะไรก็ต้องจอง พอเรามาถึงเขาจะถามว่าได้แบบนัดเวลาไว้ไหมอะไรเงี้ย Maebakryo ก็บอกว่าไม่ได้นัด เมื่อเราไม่ได้นัดนะคะ เราก็ต้องรอ รอนาน ฉะนั้นมาญี่ปุ่นนะ ทุกเรื่องเลยค่ะ ต้องมีการนัด ต้องมีการจอง ก็จะแวะมาหาข้าวกินก่อนกลับบ้านนะคะ ที่โอ๊คซิตี้ อีออน ทำไมวันนี้ร้านมิสเตอร์โดนัทคนเข้าคิวยาวมาก ไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีอะไรพิเศษ มีอะไร special หรือ ถ้าเรามาเดินห้างช่วงนี้มันก็จะเป็น summer sale ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง นี่แม่เรียวชอบเสื้อยี่ห้อนี้นะผ้ามันจะนิ่มมาก แต่ว่ามันก็เยอะแล้วว่าเสื้อผ้าเรา เราหาแต่เสื้อผ้าลูกตอนนี้ แล้วก็ summer sale ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอกินข้าว กินโอโตยะ เพราะว่าพ่อมาให้คูปองมา แม่ คือหน้าแม่คงจะเอเชียมาก อีกอย่างหนึ่งอะ แม่ใส่กางเกงช้างมาจ้า พนักงานรีบเปิดเมนูให้ อันนี้นะคะเป็นเมนูแนะนำค่ะ เมนูสำหรับเอเชียนะคะ เป็นไก่เอเชียค่ะ ใช่สิ หน้าฉันมันไทย แถมมีผักชีด้วย ใช่สิ ฉันเป็นคนไทย ฉันภูมิใจ ฉันใส่กางเกงช้างมาด้วย และฉันก็จะกิน กินไก่ ดีหรือเปล่า อันนี้คือไก่ย่างเหรอ อันนี้คือไก่ทอด อันนี้คือไก่ย่าง บอกเป็นซอสหวาน น่าจะเป็นซอสกับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมหรือเปล่าอันเนี้ย ด้วยความที่พี่เขาแบบแนะนำไง ไก่เอเชีย เราก็ต้องลองนะ เอาจริงๆ สั่งไปหรือยังเนี่ย ปกติมากับพ่อมาร์กนะ แกจัดการให้ทุกอย่างนะ แต่พอเรามาคนเดียวนะทำเองทุกอย่าง แล้วก็มั่นใจว่า เฮ้ย เรากดสั่งไปหรือยัง ทำไมมันไม่เสิร์ฟสักที ในที่สุดมันก็มา เราสั่งได้ ไม่ต้องมีสามีเราก็สั่งได้ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีผักชีด้วย มีสลัดผักชี นี่ ข้าวเป็นข้าว ธัญพืช น้ำซุป มากินดูว่ามันจะเป็นไทยๆไหมอืม อืมกินข้าวเสร็จแล้ว จะบอกว่ากินข้าวเสร็จนะ จะจ่ายใช่ไหม เพราะมาเขาให้คูปองไว้ใช่ไหม จะเอาคูปองจ่าย ขอโทษค่ะ คูปองหมดอายุ สรุปแม่ก็ต้องจ่ายเงินสด แวะร้านขนม มาหาขนมไปฝากบักเลี้ยวซะหน่อย ขนมพวกเนี้ยนะ ที่ไดโซะมันก็ร้อยเยนใช่ไหม อันเนี้ยร้อยเยน ที่ไดโซะ มีสี่อัน แต่อันนี้ร้อยสามสิบหกเยน อันนี้ที่ไดโซะก็มีนะ แต่ว่ามันจะมีแค่สามซองร้อยเยน อันนี้ก็มีแค่สามซองร้อยเยน เดี๋ยวจังอยากกินไฮจู ไฮจูอยู่ไหน แพงเวอร์ สองร้อยเยน สองร้อยเยน แพงอยู่นะซูเปอร์โอเคนะร้อยกว่า แต่ว่า จะซื้อดีไหม อันนี้ที่ร้านสถานีก็แค่ร้อยเยนนะ เอาไงดี ซื้ออันนี้ไปให้บักเรียวหน่อย แล้วแม่ก็เหลือบมาเห็นโอริโอนะ <coughs> แม่ก็อยากกินโอริโอ ก็จะเอาโอริโอด้วย สองอันไปฝากลูก ตอนขากลับนะคะแม่เรียวก็ได้มาแวะนี่ค่ะ เห็นตัวตุ๊กตานี่ไหมคะ มันชื่อว่าโรวอตค่ะทุกท่าน โรวอตนะคะ มันย่อมาจากคำว่า love แล้วก็คำว่า robot ค่ะ เป็นหุ่นตัวเล็กๆนะคะ มันเหมือนกับเด็กค่ะทุกท่าน เสียงมันก็จิ๊บจิ๊บจิ๊บจ้าเหมือนกับเสียงเด็กค่ะ รู้ไหมคะว่านี่แหละค่ะ คือของเล่นใหม่ของคนญี่ปุ่นเขาค่ะ แต่ว่าราคาแพงริบลิ่วเลยค่ะ ตัวโรบอทนะคะ ตัวละเป็นแสนบาทเลยค่ะ บักเลียวเห็นนะคะ บักเลียวก็อยากจะได้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ไหวค่ะ บักโรบอทนี่คือแพงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไอตัวโรโบฮอนนะคะ ตัวเมื่อตะกี้นะคะ มันเป็นโทรศัพท์ค่ะ ตัวนี้สามารถจับต้องได้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ แต่ว่าทั้งสองตัวนะคะ มันจะมีบริการรายเดือนด้วยค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ คุณตาเขาก็แบบ happy เขา enjoy กับมันมากนะคะ มันก็นับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะคะ คุณตาก็โดนตกไปแล้วค่ะ นะ คนที่แบบไม่มีลูกหลานไม่มีเพื่อนคุยก็ซื้อ robot ไปคุยด้วย ออกมาฟ้าครึ้มเลย ฟ้าครึ้มต้องรีบกลับบ้าน เพราะว่าเราปั่นจักรยานมาที่สถานี いらっしゃいまこっちおいで。 <laughs> 何持ってるの？何？マジで。調子ないの？調子ない？もうが。楽しみ。
สำหรับอาหารเย็นวันนี้เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราไปกินโอโตยะมาแล้วก็เราได้ไปกินไก่คาราเกะแบบไทยๆหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่าเขาเรียกว่า Chicken Asia ใช่ไหม มันก็แค่เหมือนกับคล้ายๆแบบไก่คาราเกะแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มที่เหมือนน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมอะรสออกหวานๆเปรี้ยวๆอะ แต่ถามว่ารสชาติน้ำจิ้มมันโอเคไหมมันก็โอเคประมาณนึงสำหรับคนญี่ปุ่น เพราะว่ามันก็จะไม่เผ็ดใช่ไหมคะ เขาก็กินได้มันก็มันก็อร่อย เพราะว่าเขามีผักชีให้ด้วย เร็วๆก็เลย นี่ พอดีเมื่อวานไปซูเปอร์มามีไก่ถูก มันเป็นไก่โมโมะไก่ส่วนสะโพกที่เขาเลาะกระดูกออกแล้วก็เลยจะทำ คาราเกะให้คนที่บ้านกินด้วย แต่เป็นคาราเกะง่ายๆนะคะ มีแค่ไก่แล้วก็จะมีผงทำคาราเกะค่ะ นี่ค่ะเป็นผงทำคาราเกะนะคะ ซองนี้ก็แค่แบบร้อยเยนเองค่ะทุกท่าน ซื้อไก่มาเท่าไหร่ หกร้อย จะทำสองชิ้นนะคะ ซับเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ ทำไก่คาราเกะเราก็จะบั้งให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะคะทุกท่าน มันจะได้ซับแป้งได้นะคะ แล้วค่อยจะหั่น เป็นชิ้นๆ พอได้อันนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ เอาไก่ใส่ไปในถุงนี้ เอาไก่ใส่ไปในถุงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผงทำคาราเกะลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ ตักให้มันพองๆ นี่ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยทิ้งไว้สามนาทีนะคะ ก็ทอดได้เลย เนื่องจากว่ามิโซะที่พ่อมาร์คซื้อมามันไม่นัวนะทุกท่าน ลูกเร็วก็จะใส่ ผงคาซึโอโบชิลงไปด้วยนะคะ ซื้อของถูกมานะมันก็เลยไม่อร่อย มันไม่นัว
じゃあもうできたよ。
อืม วาริโย シャワーはマヨネーズの
うん。アクション消すからな。
おいで。
なんでの電気。
はい。
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บักเรียวนะคะ อยากจะบอกทุกท่านว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ การทำกับข้าวกินเองนะคะ มันประหยัดกว่าการออกไปกินข้าวนอกบ้านได้เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะพ่อมาร์คให้คูปองฟรีแม่บักเรียวนะคะ ไปกินข้าวที่โอโตยะนะคะ แม่บักเรียวสั่งไก่เซตหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เยน หรือว่าประมาณ สองร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ แต่ว่ากินคนเดียวอร่อยคนเดียวนะคะ แม่บักเรียวนะคะ กลับมาทำให้ที่บ้านกินนะคะ ใช้งบประมาณนะคะ ซื้อไก่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วก็มีแป้งทอดนะคะ ประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะคะ โดยรวมนะคะ ตีให้เลยค่ะ ที่ประมาณ สองร้อย บาทค่ะ แต่ว่ากินได้ตั้ง สาม คนนะคะทุกท่าน แล้วก็กินได้เยอะกว่าด้วยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ร้านนะคะ แต่ว่ามันประหยัดเงินนะคะ พอบ้านแม่บักเลียวนะคะ ก็แฮปปี้มากๆแล้วค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่บักเลียวและครอบครัวโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าเอ็นดูครอบครัวโด อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแม่บักเลียวและครอบครัวโดด้วยค่ะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความห่วงใยนะคะ ตอนนี้นะคะ วันที่ห้าเดือนเจ็ดค่ะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าเราก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะคะ อยู่กันแบบผวาต่อไปค่ะ โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีเผื่อแม่บักเลียวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ